แล้วว่าซะได
อีมี่อีมี่ตีกับตาแพทแพท
โอ้แม่ย่าก็ฮักล้านนี่ นี่อันนี้แม่ย่ายังเอามาให้ ลูก บัดนี้ลูกบ่ต้องไปป้าป่าเขาเด้อ เขาเขาบ่ได้หายได้ว่างเฮาหรอกเด้อ เขาก็ฮักเฮาคักโก แม่นกก็คือโหดหาลูกเนี่ยคันว่าลูกเขาไปป้านะเด้อ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วมาเนาะ มาคลิปนี้ อ่า สาวนกก็จะได้ถามเบิ่งแม่เฒ่ามีแล้วก็ลูกบุญยงเนาะว่ามันกกไปสาเหตุมันจะเป็นแนวใดแท้ เออ ยายบุญมีไปซอก อันนี้ก็กินแล้วอันยิ้มซะอยู่ไปซะ กินแล้วยาเฮ็ดซะว่าก็ได้กวาดหอม
ยอดมียอดที่เราจะ
บุญรอด
อืมที่เรา
เด้อ อึบ นี่ ไปที่ห้ามเจ้า อันอียงเฮ็ดหยังอันเจ้าอย่างว่าอันว่ามันเจ้าหายให้อียง
มาหาพาลูกมาตายเขามันมาไปยังไม่ทัน ลูกบอกบ่ให้ยังเลย ลูกแต่มันเอาไปด้วยทัน
เออเจ้าบอกให้อันเจ้าบอกให้อียงนี่เอามันมาไว้นี้
อืม เอาตู้เต้าหันก็เอาอันนั้นไปไว้นั่น เอาไปตากหัน
อ่าฮะเอาไปตากไว้
แม่
แล้วอัน
เอาบอก
เป็นเป็นสไลด์ให้ลูก ให้ไอ้ยง
บ่แม่นด่าบ่แม่นตีแหละ
ลองลองเล่าสู่แม่นกฟังเบิ่งไว้
เขาสิบอกซื่อๆแล้วฟัง
ไว้ลองบอกแม่นกเบิ่งลูก
มียงก็เค็ดนี่เค็ดนั่นเราบอกซื่อๆแล้วเอาตู้เต้าหันไปไว้หัน
มาไอ้ไอ้ยงลองอันบอกแม่นกเบิ่งไว้ไว้ว่าแม่เฮามีนั่งดีๆแข้งนะเอาเข้าวันนี้ เออ เบิ่งไอ้ยงลองบอกแม่นกเบิ่งลูกลองบอกแม่นกเบิ่งแม่นกบ่หายแม่นกบ่ว่าเด้อเด้อเบิ่งเด้อ คันว่าแม่เฮามีว่าแสดงให้ลูกการลูกบอกแม่นกโลดเด้อแม่นกบ่หายแม่นกบ่ว่าให้เด้อขอแต่ลูกว่าสู่แม่นกฟังเจ้าอันเราว่าแสดงให้ลูก เราเราว่าซะได้ลองลองบอกแม่นกดู
ระวัง
เอาแห้งๆเด้อ เราเราว่าซะได้ อ่ะลองบอกเบิ่งแม่นก บ่บ่ต้องย้านเนาะ ลองบอกแม่นกเบิ่ง เราว่าซะได้
อีมี่อีมี่ตีกับ ตา แพะแพะ
ตีตีให้ตีลูกน่ะ แม่นแท้บ่
ค่อยก็ว่าตีก็มาคนคนตี
แม่แม่เฮามีได้ตีล้านแท้บ่
ว่า
ฮะ แม่อันแม่เฮามีกับแม่เฮาแฮด
แม่ก็จะว่านั่นนะ
แม่แม่เฮาแฮดได้ตีอียงแท้บ่
โอ้บ่ได้ตีแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังแล้ว
เออบ่ได้ตีบ่ได้เฮ็ดหยัง
ว่าจะบอกเลย แล้วก็ เอาตู้เต้าหันไปอยู่หันแล้วก็
ลูก ลูกอัน
เฮ็ด
ลูกไปก้นมันมาเนาะลูกลูกไปก้นมันมาแล้วมีอัน
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยัง
ลูกมาปะไว้นี่เนาะอันแม่เฮามีอยากให้ลูกเอาไปไว้หุ่นตินี่เบิ่งเบิ่งลองลองบอกแม่นกเบิ่งไว้
ที่มันก็ว่า มันสิไปเฮ็ดหามัน
ลองอันลองเว้าสู่แม่นกฟังเบิ่งแม่นกบ่หายแม่นกบ่ว่าลูกขอแต่ลูกเว้าสู่แม่นกฟัง คันลูกเว้าสู่แม่นกฟังแม่นกบ่ว่าหยัง
แม่บ่ได้ไปเฮ็ดหามันคนเขาจี้โห แม่นี่สิตายซื่อๆนี่แม่บ่ตีก็บ่ตีแล้ว สิได้ซื่อๆแล้วก็เอาตู้เต้าหันไปไว้หัน
เออ แล้วนี่
ไปเลย
คันล้านเฮ็ดหยังเจ้าก็อย่าสู้ตีอย่าสู้หายล้านอย่าอย่าว่าอันนี้ไปอยู่ป่าไปไปอยู่ป่าหุ่นเหาะเครื่องไปอยู่ป่าหุ่นอย่าว่าเด้อ
นี่ไป
ล้าน นี่
ไปหา
ล้านน่ะฮักเจ้าฮักคือคือแม่เนี่ย เบิ่งอันเบิ่งมันเอิ้นจ้ะแม่ มันก็ยังว่าเอิ้นแม่แม่มันก็ยังเอิ้นเจ้า มันอีเฮ็ดหยังกินมันมันก็เอิ้นแม่แม่แม่ คำใดก็แม่แม่แม่ฮักเอาล้านเด้อ
โอ้แม่ ท่านแม่ก็ จับน้อยเท่านี้
อืม
มันคือเกิดน้อยเท่านี้แม่แม่จับ
อืม
จับอุ้มตัดขับเรือ เออเป็นแม่หัน จับอุ้มไปตัด
อืม
จับ
ความหมายของความหมายของแม่เฒ่ามีมันว่าตอนเกิดมาทำอิฐตอนยงนี้เกิดมาทำอิฐเนาะเรามาจับมางุมเอามาตัดใส่เฮ่แล่คือเอาทำคอดเอาแบบบ้าบุญนำทำคอด
ลูกเก้าหัน เก้าหัน แม่เก้าสิไปไปไปหันแม่
อ่า ลูกบุญรอด นะทุกคนเอ่ย
แล้วเอามาเนี่ย เขาตัดอันนี้นี่ตัด ไม่ใช่ได้ที่อันนี้เขาตัดอันนี้พ่อเบิ่งยาวเนาะ โอ้แม่เป็นแม่ก็เกิดมาแล้วบ่ได้ตัดชน
มัน
ยาว
ย่ามันมันเกิดออกมาแม่แม่อีหลีฮะเนาะมันมาแล้วมันเกิดออกมามันเจ็บเด้มันจะบ่ได้งมเจ้าเจ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่หันเจ้าเป็นแม่ย่ามันก็เจ้าก็งมฮึกแล้ว
เราก็ ตีไป แม่ก็มา อ้าวเขาบ่ได้จับเรือ นี่คันเดินคันนี่ นี่กิน โอ้มันยาวเขาเอาไว้หันหัวมัดนี่ช่องเลย
อืม เข้าไปในเหรอไอ้ยงลูกไอ้ยงแม่เอิญกินข้าวลูกมึงเด้อเออลุกขึ้นมาแล้ว <laughs> ไปไปกินข้าวลูกแม่เอิญกินข้าวไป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 กินข้าวลูกนี่เมื่อคืนนี้ลูกก็นอนนี้นี่นี่เมื่อคืนนี้ลูกนอนนี้เลยนี่ไปบ่เป็นหยังเด้อแม่นกบ่ฟังความแล้วหรอกเด้อแม่เฮามีนะเด้อแม่นกเสื้อลูกก็แม่นกเสื้อลูกแต่อันแม่นกหาน้องลงไปตักแดดแม่นกว่าหาลูกอันออกมาหาแม่นกซาแม่นกหาน้องตักแดดสิลูกก็ยังอันเฮ็ดให้แม่นกเห็นอืมไปไปลูกไปไปกินข้าวนำแมลี่เด้อเบิ่งดูแมลี่กับพ่อไล่เฮ็ดหยังกินหือข้าวคั่วหยังกินหือไปไปเบิ่งเขาไปเบิ่งเขากินข้าวห่มผ้ามันฮ้อนก็ลูกเบิ่งอันเบิ่งมีลูกก็เอาออกไว้นอกเด้อลูกเด้อเฮากินอยู่นั่งแล้วมันอันเฮานอนมื้อค่ำแล้วหมดอีตอมเบิ่งมื้อค่ำลูกก็อีนอนนั่งนี่นำแม่เฮามีนี่หรือว่าลูกอีนอนนอกก็ลูกอีนอนนอกเอานี่ไป
นอนเนาะ
เออเบิ่งกินข้าวเด้อลูกเด้อนอนนอกก็สำบายซะนึงเนาะนี่
กินยัง
ว้าความเฮ็ดเนาะ
อายากันบ่มียากินต้มเผาบ่กินนั่นน่ะโอ้
ออกมาโยนอันนี้ใส่หัวหญ้าปั๊บ ลีลีเอาข้าวให้ลูกกินเด้อเด้อลูกไปกินข้าวนำแล้ว
กินข้าวก็เอาข้าวให้นั่นข้าวนั่น
ล้างมือเด้อเด้อลูกเด้อล้างมือเด้อเด้อไอ้ยงเด้อรถมันเป็นเล็ดหิยงกินข้าวไว้ลูกไว้ไปกินข้าวไปป้าทักเมี่ยงวะลูกแม่ลี่ได้หักหยังมาวะเออเบิ่งบัดนั้นแม่อันแม่นกอีห่าไอ้ยงไปเก็บเด้อลูกเด้อเฮาไปเก็บเนาะลูกเนาะ
เงินบ่มีแหละหมดแล้ว
หยังเกาะเมียง
หากว่าเด็กน้อยก็บ่มีเงินนี่หมด
เออเว้าเว้านำเด็กน้อยว่าบ่มีเงินแล้ว
เนี่ย
อย่า
อันมีเงินนี่ก็มีจะใคร
อย่าอย่าปากอดเอาเด้อเจ้าน่ะอดเอาแล้วค่อยจิยั่วมันคันเฮาหายมันแล้วมันจิเข้าไปป่าเด้อเจ้าก็บ่ต้องหายให้ลูกให้หลานเด้ออืม มันอืมฮู้ได้ก็โหผู้นั้นได้นะ โหดเฮาก็โหดบ่ได้ อืมคอยอดคอยเว้าคอยจ้อมไปซั้นแหละทุกคนเอ้ย นี่ แม่เฒ่ามีแล้วว่าจั่งซี้ ว่าหลานเพิ่นไปก้นมันมาแล้วปะไว้หั้นแล้วแม่เฒ่ามีก็สิคิดว่ามันสิเปื้อนสิหยังในติ แล้วก็ให้ลูกให้เต้าเอามาไว้ทางนี้ ไอ้ยงสมาเกียมพร้อมเบิดซุอย่าง ยังแต่บ่เอาข้าวสาร ยังน้อยหนึ่งแต่เห็นบ่เอาข้าวสาร กินข้าวเด้อลูกเด้อ เมี่ยงอันเอาเงินให้ไอ้ยง ลงไปลุ่มกันเนาะ
อ้าวลูกบอกกินเลยลูกกินพอเลยลูก
ไอ้ยง ไอ้ยง ลูกอันลูกยักยังไอ้ยง ฮะ ลูกอันลูกจิไปซื้อหยัง
ไปซื้อชิ้นก้อนตี
ฮะ อืม เมื่อกี้นี้สลีเปิดเพลงอยู่ เอ้ยตำแจ่วมักปี้นี่
อืมมักปิ้ง
เออตำแจ่วมักปี้แล้วก็ลวกอัน ยอดมันต้น
ลวกมันต้น
อืม ไอ้ยง ซะอันแม่ลีเอาเงินให้ลูกไว้ซะแล้ว เออฮันน่ะเนาะ
เออ
นี่ลูกลูกเอาใส่ห้องไว้เด้อเก็บเมียนไว้ลูก แล้วนี่ ไอ้ยง ลูกอันลูกยักออกไปนอกไปซื้อขนมบ่ ฮะ
ข้าม ข้ามบ่ได้ลูกเล็ก
หรือว่าลูกอันลูกยักยังแล้วอัน บัดนั้นเราแม่นกจีซื้อมาให้ ฝากเงินแม่นกไปซื้อขนมมาให้เลยหรือว่าอันลูกลูกอยากกินน้ำเมี่ยง ฮะ แม่นกจีซื้อมาให้คันถ้าว่าหาลูกย่างอันออกไปซื้ออยู่นี่ผู้เดียวแล้วมันอันนั้นนะ อู้ไอ้บุญมีเห็นหมู่ มันอันน้ำนองลูก
น้ำนก
น้ำนองหลายเราขี้ยานนะ
ลาย
ขี้ยานให้ลูกออกไปผู้เดียวนะ แล้วเบิ่งอันพอไล่จีใดอันบัดฮอไล่ออกไปซื้อน้ำมันเนาะ บัดฮอไล่ออกไปซื้อน้ำมันเลยลูกขี่รถออกไปนำฮอไล่เอานึงหรือว่าลูกจีฟ้าฮอไล่ซื้อมาให้เอา ขนมเมี่ยงนะ ฝากเอาเนาะลูกเนาะ
เนี่ย
ไปเอาเมียนใส่ห้องไว้เด้อแล้วลูกบ่ต้องออกไปผู้เดียวเด้อยานเด้อ หรือว่าเอาอันเอาให้แม่ลีไว้หรือว่าลูกจีเอาไว้
เจ้าได้ทง
ไว้นี่ก่อน
เอาอันเอาให้แม่ลีเมียนไว้ฮะบ่ ฮะให้อันให้แม่ลีหรือให้แม่นกเมียนไว้ฮะบ่ จะได้ลูก เอาอันหรือว่าลูกเอาเมียนไว้เองเอาหนึ่งอือลูกลูกเอาเมียนไว้ลูกอันลูกจีป้าไว้หั่นเด้อรอลูกกินข้าวกินหยังแล้วลูกเอาไปเมียนแล้วก็บัดอันที่ออกไปแล้วก็อันนั้นเอาไปซื้อให้ลูกเด้
ไปชื่อลูก
อันลูกลูกอยากกินหยังลูก ฮะ
อยากกินต้นก็บอกแม่แม่ไอ้นก
ฮะ
ชื่อมาเฮ้ออยากกินป้า
อยากอันอยากกินต้อนบ่หรือว่าอยากกินหยัง เอออยากกินต้อนโอเคได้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 สนะฉันเอาซื้อต้อนมากินอ่ะเนาะ อืม แล้วอันนั้น
อันอยู่นี่บ่เจ้าบ่ได้ไปเสียหญ้าบ่อยู่บ่หัดตี อันตีลูกชาลูกบ่าวเจ็บเขานี้โอ้เขาแค่เขานี้
อืม อืมอย่าให้เอ้ยนกว่าแล้ว บ่เป็นหยังเด้อเอ้ยนกว่าให้เอ้ยนกจะว่าให้เราเองเด้อ
เลย ลูกกลับกิน
อืมกินผักไหมลูก
ผัก
ลูกอันลูกก็เคยกินเอาเอาไส้นี่ลูก นี่ เอาไส้นี่กินแม่กินข้าวนะ อันเฮาเฮ็ดแบบอยู่เฮือนปู่เฮือนย่านะเฮาก็ใส่หาข้าวนี้เอาเอามาใส่ไว้ เออ เอาอันนี้ก็กับผักนี่ หลังจากลูกกินอิ่มแล้วลูกก็โยงอันหาข้าวนี้ไปไว้เลยแบบเมียนหาข้าวแบบเฮาอยู่เฮือนปู่เฮือนย่านะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปซั่นแหละลูกเอ้ยคันเฮาเฮ็ดซะเฮาอันนั้นมันก็เปื้อน เบิ่งอันผักเฮาเอาใส่อ่างไว้คือเก่าเนาะ น่า โอ้แม่ย่าก็ฮักล้านนี่ มีอันนี้แม่ย่ายังเอามาให้ ลูกบัดนี้ลูกลูกบ่ต้องไปป่าเด้อย่าก็ยังฮักเฮาเด้อเบิ่งแม่เราอันอยู่กว่าหุ่นเราก็ยังแบ่งของกินมาให้ เราก็ฮักลูกโก
ลูกเงินมันจะแย่เลยลูก
เอาอันเอากระเป๋าลูกมาใส่แม่ กระเป๋าอันกับคีดลูกน่ะ เห็นบ่ลูก แน่ไอ้ยงแม่ย่าอันแม่เฮามีนะเราเราบ่ได้สั่งเฮาก็ เราฮักลูกก็ คันหาลูกอันเขาไปป่าแม่เราก็เด้ออันเป็นห่วงนำเราให้ห้าลุดก็ แม่เฮามีน่ะแม่ลีก็ให้ห้าคือตอนอัน ตอนลูกเขาไปป่านำอันอีจอมแดอีเต้าแดเขาไปป่าบ้านนาหุ่นน่ะ เขาก็เด้อให้หาลูกเขาเป็นห่วงลูกย้านลูกบ่ได้กินข้าว ย้านลูกบ่ได้กินข้าวย้านลูกอันไปอึดไปยากอยู่หุ่นเขาก็เด้อให้หาลูกก็ เด้อลูกเด้อ ลูกบ่ต้องไปป้าป่าเขาเด้อ เขาเขาบ่ได้หายได้ว่างเฮาหรอกเด้อ เขาก็ฮักเฮาคักโก แม่นกก็คือโหดหาลูกเนี่ยคันว่าลูกเขาไปป้านะเด้อ ไปลูกลูกตั้งกินข้าวลูก ไปตากินข้าวไปลูกบ่ให้เด้อบ่ให้นี่แม่ย่าแม่ย่าเพิ่นก็ฮักลูกไปแม่ย่าเราฮักลูกคือลูกเนี่ยอันคือลูกคือเต้าเนี่ยคืออันย่าเราก็ฮักลูกซ้ำกับอันเราฮักคำน้อยเลยลูกก็ซ้ำกับลูกแม่เฮามีเลยเป็นลูกอันเป็นลูกแม่ลีแด้ลูกแม่นกแด้ลูกอันแม่เฮามีแด้เนาะอ่ะตากินข้าวไปละกินข้าวเด้อกินข้าวอิ่มๆเด้อเบิ่งอันเอาคันเจ้าอันอีออกไปนอกเราอันเอาเงินนี้ไปซื้ออันนั้นให้ลูกเด้อเด้ออยากกินอัน
ขนมยัง
เอาเอาขนมเอาเนาะลูกเนาะแล้วเบื้องต้นเราแม่นกอันจะซื้อมาหาเอาต้นนะลูกเอาขนมเอาซื้อเอาขนมเอาอันหยังมาให้ลูกเอาอ่ะตากินข้าวเด้อลูกเด้ออืมทุกคนเอ้ย
เห็นว่าลูกมันเดินดูลูก
เอ๊ะไป นี่เจ้าเอาอันเกลือเป็นนัวอยู่ห้องอายุงออกมาไว้เด้อเกลือเป็นนัวอยู่ห้องอันไว้อดเอาเด้อหลานมันดื้อขยะมันเฮาอดเอาหลานมันหลานเฮาเฮาฮักเอามันเนี่ยคันเฮาจิหายมันมันก็จิเข้าไปป่าเนี่ยเฮาค่อยอดค่อยเว้าเอาเนาะเอาเอาเกลือเป็นนัวออกมาไว้เด้อเด้อยันมันเอาเข้าไปป่าอีกเด้ออืมอืมสังเกตเบิ่งอายุทุกคนเอ้ยเฮาเว้าเฮาก็บ่ได้หายได้ด้าเนาะจักเฮิ่นจีซึ้งใจหรือว่าจีเกลียดว่าเฮาบอกเฮาสอนหยังก็บ่ฮู้น่าจะแม่นเฮิ่นซึ้งใจที่ว่าเฮาขนาดว่าเฮาตู้ซะย่าว่าย่าตีย่าไล่หนีย่าก็ยังเอาของอยู่ของกินมาให้น่าจะคิดซั่นเนาะนี่นั่งก้มหน้าให้เลยบ่เป็นหยังเนาะเฮาให้เวลาลูกกินข้าวมันอิ่มเด้อลูกเด้อ <laughs> กินข้าวให้มันอิ่มกินข้าวอิ่มๆเบิ่งอันมื้ออื่นเราแม่นกอีซื้อตอนมาสู่กินเด้อลูกเด้ออ่าเป็นแคบหมูแล้วก็ตับไก่ทางไอกีแก้วเพิ่นเอามาให้มื้อวานนี้เลยเนาะไอกีแก้วเพิ่นเอามาให้ก็เหี่ยวกินได้ดอกเหี่ยวกินลิ้นกินบ่กับเขาบ่หยังหั้นนะแต่ก็อย่าเถอะเนาะเฮาช่วงนี้เฮาก็นั่นเอาก่อนคือว่าเนี่ยเด็กน้อยเราหาย่างมามันก็ฮักจิเปลี่ยนไปดอกเนาะเนี่ยนะคะก็ค่อยเว้าค่อยอดค่อยทนไปซั่นแหละทุกคนเอ้ยอืมเมื่อกี้นี้เฮาเอาโทรศัพท์ให้ลิ้นก็ยังบ่ข้ามเบาไหลเราก็เอาโทรศัพท์เอาหยังให้ลิ้นเราก็จอบให้อยู่เนาะบางเทื่อก็ลิ้นโทรศัพท์เบาบุญนำบางเทื่อก็ลิ้นโทรศัพท์เบาไหล แบบเออคันถ้าว่าเฮาเฮามี เฮาเบิ่งอยู่อันนั้นหั้นตลอดก็คือจิอยู่เนาะ แบบว่าอันนี้ ตอนเพิ่นเครียดเด้เพิ่นเครียดให้แม่เฮามีเด้คือว่าเนาะแม่เฮามีเราเว้าซะเว้าแบบนั้น ไอ้ยงเราก็ แบบ ลักษณะแบบว่า เพิ่นจะน้อยเนาะ อ่า อ่ะจังซั่นแหละเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ่ย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี กินข้าวให้อิ่มๆเด้อลูกเด้อ เออกินข้าวอิ่มแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์นำอันเบิ่งโทรศัพท์เฮาไล่หั่นเนาะเบิ่งโทรศัพท์เฮาไล่เบิ่งโทรศัพท์แมลี่เนาะ อ่า ค่อยจบค่อยเว้าไปทุกคนเอ่ย